อ่ะก็สวัสดีนะครับนะ ที่นี่ คิงคองบิ๊กคาร์ นะครับรถยนต์มือสอง คัดคุณภาพนะครับจังหวัดสมุทรสาครนะครับนะ วันนี้ก็มาไลฟ์สดนะครับ ทุกๆวันอังคารนะครับแล้วก็วันพฤหัสนะครับเวลาห้าโมงเย็นนะครับ ก็เดี๋ยวเรารอผู้ชมกันนิดนึงนะครับ สวัสดีผู้ชมหนึ่งคนดูด้วยนะครับนะ อ่ะงงใช่ไหมครับว่าทำอะไรอยู่นะฮะ ก็ตอนนี้ก็รอผู้ชมนะครับนะ ผมจะให้ทายนะครับไม่รู้ว่าจะมีคนเล่นด้วยหรือเปล่านะครับว่า ตอนนี้ครับผมกำลังจะไลฟ์รถอะไรนะครับ ใบ้เล็กๆน้อยๆนะครับว่าเป็นรถ อีโคคาร์นะครับนะ นะครับ สวัสดีสอง คนดูนะครับนะสวัสดีครับ อ่าสวัสดีหก คนดูนะครับนะสวัสดีนะครับ มีใครทราบไหมครับว่ารถคันนี้เป็นรถรุ่นอะไรครับพอจะทราบไหมเอ่ย นะ ผมใบ้ให้นะครับว่าเป็นรถ อีโคคาร์นะครับ มีใครพอจะเดาถูกไหมครับ อ่ะถัดมานะครับใบ้ให้อีกนะครับว่าเป็นรถของค่ายมิตซูนะครับ ก็น่าจะรู้แล้วนะครับนะอ่ะเฉลยเลยแล้วกันนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมออกไปด้านนอกก่อนละกันนะครับสักครู่นะฮะ อ่านะครับ สวัสดีนะครับคุณพงษ์นะครับ คุณเบลนะครับนะสวัสดีครับ อ่ะก็เฉลยนะครับวันนี้นะครับมาไลฟ์สดนะครับ ดูรถอีโคคาร์กันนะครับเป็น Mitsubishi Mirage นะครับกับ Mitsubishi Attrage นะครับนะ อ่านะครับ บอกเลยว่าวิ่งกันน้อยๆนะครับ ไมล์น้อยๆผ่อนถูกๆนะครับรถปีใหม่ๆนะฮะ ขับใช้งานได้อีกโอ้สบายครับเกินสิบปีแน่นอนนะครับแล้วก็วันนี้พิเศษนะครับ ทั้งคู่สองคันนี้นะครับเราฟรีนะครับแม็กใหม่ยางใหม่ให้ด้วยนะครับสำหรับ คนที่ตัดสินใจจองนะครับและซื้อรถกับเรานะครับ รับไปเลยครับสิทธิพิเศษนะครับแม็กใหม่ยางใหม่ฟรีครับก็คือแม็ก แฟชั่นที่ท็อปฮิตกันนั่นเองนะครับก็ ลายนะฮะยอดนิยมนะฮะอาทิเช่น พี อี นะครับสามสิบเจ็ดนะครับ ซี อี ยี่สิบแปด อาร์ อี สามสิบ นะฮะหรือว่า อาร์ พี เอฟ วัน นะครับนะ อ่า อ่ะโอเคทีนี้เรามาดูกันนะครับทีละคันนะฮะก็เดี๋ยวดู รวมๆกันก่อนละกันเนาะก่อนที่จะไล่สเปคนะฮะ อันนี้คือบริเวณด้านข้างนะครับ อันนี้จอดแบบใกล้เคียงกันนะครับ คือจะให้ดูมิติของรถครับความกว้างยาวนะครับนะ นี่คือช่วงท้ายนะครับ กล้องอาจจะหลอกนิดนึงนะครับเพราะว่าเป็นเลนส์วายนะครับ ก็เห็นไหมครับ ถ้าเป็นตัว Mitsubishi Attrage นะครับท้ายก็จะยาวกว่า Mirage หน่อยนะครับนะประมาณหนึ่งข้อศอกได้นะครับ Mirage สีขาวนะครับห้าประตูนะครับส่วน Attrage สีเทานะครับสี่ประตูนะอันนี้เป็นมิติด้านท้ายนะครับ เรา เทียบด้านท้ายให้ดูนะครับทั้งคู่เลยนะเป็นแบบนี้นะครับ อ่ะโอเคเรามาดูสเปคกันละกันนะครับรถแต่ละคันนะครับนะ ก็เริ่มกันเลยนะครับขอเริ่มด้วยตัวคันสีขาวก่อนเนาะ ก็คันนี้นะครับเป็นรถ Mitsubishi Mirage นะครับ หนึ่งจุดสอง จี แอล เอ็กซ์ นะครับ เป็นรถปี สองพันสิบแปด นะครับจดปี สองพันสิบเก้า นะครับนั่นก็คือรถออกปลายปี สองพันสิบแปด นะครับแล้วก็จดทะเบียนลงเล่มนะครับปี สองพันสิบเก้า นะครับนะ อ่ะเรามาดูรายละเอียดกันครับ โคมไฟหน้านะครับก็จะเป็นแบบ multi-reflector นะครับมากระหลอดฮาโลเจนแบบนี้นะครับ มีด้านหน้าของเขานะครับนะ ก็จะดู สวยงามนะครับทันสมัยนะครับ ตัวนี้จะมีไฟนะครับ daylight ด้วยนะครับนะ นี่นะครับ แหมมีไฟ daylight นะครับแต่ไฟตัดหมอกตัวนี้จะไม่มีนะครับต้องขยับรุ่นขึ้นไปอีกนะครับเป็นรุ่นเอ่อ จี แอล เอฟ นะครับก็จะมีไฟตัดหมอกนะครับ ถัดมาครับด้านข้างนะครับ ไฟเลี้ยวนะครับก็อยู่ที่กระจกข้างนะครับแบบนี้นะครับ ซึ่งถ้าเป็นค่ายอื่นๆส่วนใหญ่นะครับก็ยังอยู่ที่ข้างแก้มอยู่นะครับแต่ว่าถ้าเป็นมิตซูบิชินะครับเขาให้มาตั้งแต่รุ่นแรกๆเลยนะครับนะอ่ะ ถัดไปครับ ล้อนะครับอันนี้เป็นล้อสเปคเดิมจากโรงงานนะครับนะยังตอนนี้ยังเป็นล้อกระทะอยู่นะครับนะ ก็เป็นล้อขอบสิบสี่นะครับมากับยางดันลอปนะครับกับขนาดหนึ่งหกห้า หกห้านะครับนะเป็นยางปีสองพันสิบแปดนะครับ ถ้าถามว่ายังใช้งานได้อยู่ไหมจริงๆก็ยังใช้ได้นะครับแต่ว่า เดี๋ยวเราเปลี่ยนแม็กใหม่ยางใหม่ให้นะครับ อ่าทีนี้มาดูด้านท้ายกันครับ ด้านท้ายนะครับ ไฟท้ายก็จะเป็น แอล อี ดี แบบนี้นะครับตอนกลางคืนแบบว่าสว่างมากนะครับ อ่าเนี่ยเป็นเม็ดๆกลมๆนะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะชิ่งๆสะท้อนสะท้อนนะครับเหมือนเป็นผลึก เพชรนะครับก็สวยงามนะครับนะ ถัดไปครับด้านล่างนะฮะก็จะมีไฟทับทิมนะครับก็สะท้อนนะครับเวลาขับขี่ก็เพิ่มความปลอดภัยอีกนะครับนะ นี่คือรวมๆของด้านหลังของเขานะครับอ่ะเราไปดูด้านในกันนะครับ ก็สวัสดีทุกท่านนะครับ สวัสดีคุณเอกรัตน์นะครับคุณโอนะฮะนะครับสวัสดีครับ อ่ะเรามาดูด้านในนะฮะ ด้านในนะครับบานประตูนะครับก็สวยๆแบบนี้เลยนะครับดูรายละเอียดนะครับนะ ด้านข้างเงาแวบนะครับ อ่านี่นะครับปรับกระจกข้าง กระจกประตูนะครับ ระบบไฟฟ้านะครับนี่กระจกข้างนะครับแล้วก็มี ระบบการลื่นไถลด้วยนะครับนะก็ให้มา ดีนะครับเพื่อความปลอดภัยในการขับขี่นะครับ อ่าถัดไปครับ ซอกในเดิมๆนะครับดูสิครับรอยเมจิกแต้มก็ยังอยู่เลยนะฮะ ถือว่าแจ่มว้าวมากนะครับ อ่านี่นะครับสติ๊กเกอร์อยู่ครบนะครับไม่ได้มีหลุดไปไหนนะฮะ นะ เบาะที่ให้มานะครับ ก็จะเป็นเบาะผ้านะครับ นะแบบนี้นะครับ ไม่มีขาดยุบนะครับสวยงามนะครับ พวงมาลัยที่ให้มานะครับก็จะเป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับตั้งแต่รุ่นนี้เลยนะครับนะ ด้านซ้ายนะครับก็จะมีปุ่มปรับเครื่องเสียงนะครับนะเพิ่มเสียงลดเสียงนะครับแล้วก็เชื่อมต่อโทรศัพท์รับสายวางสายได้นะครับก็สะดวกสบายในการใช้งานนะครับ ตัวพวงมาลัยนะครับก็จะมีถุงลมนิรภัยแอร์แบ็กนะครับคู่หน้านะครับนะ นี่นะครับนี่ด้านหนึ่งนะครับของผู้โดยสารฝั่งด้านหน้านะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูเรือนไมล์กันหน่อยนะครับ อ่านี่นะครับหน้าปัดเรือนไมล์นะครับก็รถคันนี้นะครับวิ่งอยู่ที่ สี่หมื่นสี่พัน กว่ากิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับ บอกเลยว่าคุ้มนะครับนะกับรถ ปีสิบเก้านะครับจดปีสองพันสิบเก้านะฮะ อ่ะถัดไปครับบริเวณคอนโซลกลางนะครับก็ จะมีเครื่องเล่นมาอยู่แล้วนะครับตั้งแต่แรกเริ่มเลยนะครับไม่ต้องไปซื้อใส่เพิ่มเติมนะครับ มาจากศูนย์ก็มีให้เลยนะครับนะ ก็สะดวกสบายในการใช้งานครับก็ฟังวิทยุนะครับเสียบต่อ ยู เอส บี นะครับหรือว่า iPod นะครับแล้วก็รองรับบลูทูธนะครับ หรือว่าจะเล่นแผ่น ซี ดี ก็ได้นะครับนะ สะดวกสบายครับในการใช้งาน แล้วก็ถัดมาครับก็ระบบเครื่องปรับอากาศนะครับแอร์นะครับนะพัดลม แล้วก็มีช่องนะครับไว้ใส่ ข้าวของนะครับหรือว่าแก้วน้ำนะครับก็สะดวกสบายดีนะครับในการใช้งาน ถัดมาครับเกียร์นะครับก็จะเป็นเกียร์ออโต้แบบนี้นะครับนะ ก็ สวยงามครับคือเน้นไปทางที่ดำเงานะครับแล้วก็ตัดกับสี บอลนะครับเงินเงินนะครับนะก็ให้ความสวยงามดูหรูหรานะครับ อ่ะถัดไปครับก็ดูเอกสารกันหน่อยนะครับรถคันนี้ อ่านะครับซื้อรถนะครับก็ มีเอกสารก็จะอุ่นใจขึ้นนะครับรู้สึกแบบอ่าเอกสารครบถ้วนนะครับ รู้สึกดีนะฮะก็ มีนะครับเอกสารเพิ่มเติมเกี่ยวกับวิธีการใช้นะครับนะ ก็ลอง ศึกษาดูนะครับ แล้วก็มี ศูนย์ แนะนำศูนย์บริการนะครับ Service Guide Book นะครับหรือ Book Service นั่นเองนะฮะ นะ นี่นะครับ Book Service นะครับสมุดรับ ประกันนะครับสมุดรับบริการและคู่มือการใช้นะครับก็ สำคัญนะครับเล่มนี้นะฮะ เก็บไว้นะครับ เวลาคุณเข้าศูนย์นะครับ maintenance นะครับ ก็จะมีประวัติรถของคุณนะครับ อ่าโอเค ถัดมาครับด้านบนนะครับเพดานก็จะมี ที่บังแดดแบบนี้นะครับมีกระจกนะครับทั้งสองด้านเลยนะครับนะ และไฟเพดานบริเวณด้านหน้านะครับ อ่า ก็คันนี้นะครับเราขายอยู่ที่นะครับสามแสน เก้าพันบาทนะครับนะผ่อนหกปีนะครับก็จะอยู่ที่งวดละ ห้าพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้า บาทนะครับสำหรับ Mitsubishi Mirage คันนี้นะครับ อ่ะเรามาดูด้านท้ายกันสักหน่อยนะครับนะ ฝาท้ายนะครับอ่านี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นมิตินะครับมองจากด้านหลังนะครับนะ นะฮะสวยๆขาวๆคลีนๆแบบนี้นะครับนะ ด้านท้ายนะครับ ก็จะมี เป็นสองชั้นนะครับแบบนี้นะ แล้วก็มียางอะไหล่นะครับอยู่ข้างล่างนะครับ อ่านี่นะครับพร้อมอุปกรณ์นะครับ อุปกรณ์ครบๆนะครับนะไม่ต้องกังวลนะครับ หากรถคุณมี ประสบปัญหานะครับก็ยังมี อุปกรณ์ไว้ใช้งานนะครับ แล้วก็เบาะนะครับสามารถพับได้นะครับนะสำหรับรถห้าประตูนะครับก็สะดวกสบายครับเป็นรถอเนกประสงค์นะครับในการใช้งานนะครับ อ่ะก็คร่าวๆประมาณนี้นะครับ อ่ะถัดมาครับเป็น Mitsubishi Attrage นะครับบอกเลยว่าคันนี้เพิ่งเข้ามานะครับดูสิครับ ยังมอมแมมมอมแมมอยู่เลยนะครับยังไม่ได้จับอาบน้ำเลยนะครับ นี่คือหน้าตาของเขานะครับนะ รถทรงสี่ประตูนะครับ หรือว่าซีดานนั่นเองนะครับ อ่ารวมๆนะครับก็ประมาณนี้นะครับ ก็สีเทานะครับช่วงนี้ก็เป็นที่นิยมมากเลยนะครับสำหรับ รถสปอร์ตนะครับเมืองไทยนะครับนะ เรามาดูรายละเอียดกันบ้างครับก็รถคันนี้นะครับก็เป็นรุ่น จี แอล เอ็กซ์ เช่นกันนะครับนะ ไฟหน้านะครับก็ multi-reflector นะฮะเหมือนกันกับ Mirage นะครับนี่นะ แล้วก็มีไฟนะครับ Daylight เช่นกันนะครับนี่นะแต่ว่าจะเป็นแนวตั้งนะครับส่วน Mirage จะเป็นแนวนอนนะครับ ส่วนข้อแตกต่างนะครับ Attrage ให้ไฟตัดหมอกมาด้วยนะครับนะ แต่ว่า Mirage ยังไม่มีนะครับสำหรับตัวนี้นะครับอ่ะ ถัดมาครับก็บริเวณกระจังหน้านะครับก็จะเป็นโครเมียมแบบนี้นะครับเงาๆนะครับ เดี๋ยวอาบน้ำหน่อยเนี่ยใส่ปิ๊งเลยนะครับนะ อาบน้ำนี้หมายถึงว่าทำความสะอาดนะครับ ไม่ได้ว่าเอ่ออะไรอย่างอื่นนะฮะ อ่ะแล้วก็อันนี้นะครับก็เป็นล้อเดิมนะครับ จากโรงงานเช่นกันนะครับล้อกระทะนะครับ ก็เป็นล้อขอบสิบสี่นะครับกับยาง หนึ่งเจ็ดห้านะครับหกห้านะครับ ส่วนไฟเลี้ยวนะครับด้านข้างคันนี้จะอยู่ที่ข้างแก้มนะครับเห็นไหมแต่ของ Mirage นะครับจะอยู่ที่กระจกข้างแล้วนะครับ อันนี้คือข้อแตกต่างของเขานะครับ อ่ะ ส่วนบริเวณด้านท้ายนะครับก็ลักษณะของไฟนะครับอันนี้ของ Attrage นะครับนะ ก็ดีไซน์คล้ายๆกันนะครับ แต่อันนี้ก็จะเป็นหลอดธรรมดานะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาดูข้างในกันนะครับ นี่นะบานประตูนะครับก็ลักษณะเดียวกันนะครับการดีไซน์นะครับ นะ เป๊ะๆเลยนะครับ นี่นะครับ เหมือนกันนะครับ เหมือนกันนะครับ นี่นะครับ ซอกประตูนะครับน็อตนะครับ สีก็เหมือนกันนะครับนะเดิมๆจากโรงงานนะครับเราไม่ได้ระบายเองนะครับนะ อ่ะถัดมาครับก็ บริเวณห้องโดยสารนะครับก็เบาะผ้านะครับ นะ ก็สวยๆครับไม่มีเย็บเก็บงานขาดใดๆนะครับนะ พวงมาลัยก็ลักษณะเดียวกันเลยนะครับเหมือนกันเลยนะการดีไซน์นะครับ ชุดเครื่องเล่นนะครับ พัดลมแอร์นะครับแล้วก็เกียร์นะครับทุกอย่างเหมือนกันนะครับต่างกันแค่รูปทรงเท่านั้นเองนะฮะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันนะครับก็รถคันนี้นะครับเดี๋ยวผมสตาร์ทให้ดูก่อนนะฮะ อ่านะครับ ก็รถคันนี้นะครับวิ่งกันไปน้อยๆเองนะครับนะวิ่งอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพัน นะครับหกร้อยกว่ากิโลเมตรนะครับนะ ถือว่าโอ้น้อยมากๆเลยนะครับนะสำหรับวิ่งระยะนี้นะครับไมล์แท้แน่นอนนะครับ อ่ะถัดมาครับก็บริเวณเพดานนะครับก็มี ที่บังแดดนะครับซึ่งทั้งสองข้างเจ้าของเก่าก็ยังไม่ได้แกะพลาสติกออกเลยนะครับ ห่วงความใหม่นะครับให้กับคน มือที่สองนะครับที่จะรอเป็นเจ้าของคนถัดไปนะครับนะ อ่ะเรามาดูเอกสารกันบ้างครับ ก็ดีไซน์เดียวกันนะครับนะก็มี นู่นนี่นั่นนะครับเต็มไปหมดเลยนะฮะ เกี่ยวกับเรื่องการ service maintenance นะครับ จากเจ้าของคนเก่านะ ก็มีอันนี้เหมือนกันนะครับ Mirage Attrage ก็ลักษณะเดียวกันนะครับ Eco Car เหมือนกันเครื่อง พันสองร้อย เหมือนกันนะครับ อ่านี่นะครับก็จะมีสมุดรับบริการนะครับและคู่มือการใช้รถหรือว่า book service นั่นเองนะครับนะ ก็จะประมาณนี้นะครับมาเดี๋ยวขออนุญาตเก็บ เอกสารแป๊บหนึ่งนะครับ ก็สวัสดีทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับพูดคุยทักทายกันได้นะครับนะ หรือว่าเบื่อเบื่อเหงาๆก็มานั่งคุยเล่นกันได้นะครับวันอาทิตย์นะครับหรือว่าวันหยุดของลูกค้านะครับ ซื้อขนมมาให้บ้างก็ได้นะครับนะแอดมินหิวข้าวนะฮะ <laughs> อ่ะ โอเคเรามาดูประตูด้านหลังกันหน่อยครับนะ นี่นะครับประตูด้านหลัง ก็เบาะตัวนี้นะครับสามารถพับได้ด้วยนะครับนะเห็นไหม นะเอาไว้รองมือนะครับแล้วก็ใส่แก้วน้ำนะครับก็สะดวกสบายนะครับกับ ผู้นั่งนะครับด้านหลังนะครับนะ โอเคก็ประมาณนี้นะฮะเดี๋ยวเรา ดูด้านท้ายกันบ้างนะครับ แต่เมื่อกี้ผมไม่ได้เปิดมานะครับ เอ่อ กดได้หรือเปล่า ไม่ได้นะครับเดี๋ยวไปปลดล็อกก่อนนะครับนะ อันนี้ไม่ใช่มุกแต่อย่างใดนะครับ แอดมินผิดพลาดเองนะครับนะไม่ได้เตรียมนะฮะ อ่ะเปิดแล้วนะครับ อ่านี่นะครับก็เปิดมาดูนะครับด้านหลังนะครับเป็นไงครับ กิบๆเลยนะครับนะขนาดรถยังไม่ได้ทำความสะอาดนะครับ ถือว่ากิบๆเลยฮะดูดฝุ่นออกหน่อยนี้ก็สวยแล้วนะครับนะ อันนี้ก็เป็นบริเวณด้านหลังนะครับก็สภาพสวยสมบูรณ์นะครับฝาท้ายนะฮะ เดิมๆหมดนะครับน็อตเห็นไหมครับนะสีอยู่ครบครับ ไม่มีริ้วรอยใดๆเลยนะครับนะ มั่นใจได้ครับไม่โดนชนท้ายมาแน่นอนนะครับ อ่ะดูยางอะไหล่กันนิดนึงครับมีหรือเปล่า ผมยังไม่เคยดูเลยนะครับคันนี้ผมก็พาดูกันไปพร้อมๆกันนะครับอ่านี่นะฮะยางอะไหล่นะครับ อยู่ครบนะครับนะ มีถุงอะไรด้วยนะครับไม่รู้นะวันนี้ไม่ขอดูแล้วกันนะครับ อ่ะ ก็คร่าวๆประมาณนี้นะครับ ส่วนค่างวดคันนี้นะครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะฮะ คันนี้นะครับเราขายกันที่ สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับนะ ก็จะสูงกว่า Mirage หนึ่งหมื่น นะครับ นะเป็นรถปี สองพันสิบ สิบ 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 สิบแปด นะครับนะ ก็จะนึกออกนะครับขออภัยด้วย แล้วก็ผ่อนนะครับเจ็ดสิบสองงวดนะครับ ตกอยู่ที่งวดละ ห้าพันเก้าร้อยหกสิบเอ็ด บาทนะครับนะต่างกันประมาณ กี่บาทเนี่ยต่างกันประมาณสองร้อยบาทนะครับ Mirage ผ่อนถูกกว่าประมาณสองร้อยนะครับ Attrage ผ่อนแพงกว่าประมาณสองร้อยนะครับลดราคาต่างกันประมาณหนึ่งไม่ประมาณนะครับราคาต่างกัน หนึ่งหมื่น บาทนะครับนะสำหรับ Mitsubishi Mirage นะครับกับ Mitsubishi Attrage นะครับใครที่ชอบสี่ประตูหรือห้าประตูนะครับก็ลองมาดูมาชมกันนะครับผ่อนค่างวด นี่คือหกปีนะครับนะยังไม่ถึง หกพัน บาทเลยนะครับถ้าลูกค้ามีเครดิตนะครับหรือว่าทำผ่อนได้ถึง เจ็ดปีนะครับค่างวดนะครับ ไม่ถึง หกพัน บาทแน่นอนนะครับ ก็ ห้าพัน ต้นๆนะครับประมาณนี้ เงินเดือน หมื่นสองพัน ก็ออกได้ครับนะ ไม่มีเครดิตก็ได้นะครับ อายุงานผ่านโปรนะครับขอคนค้ำสักคนหนึ่งนะฮะหรือว่าจะออกคนเดียวนะครับก็ผ่านโปรนะครับอายุงานหนึ่งปีนะครับ ก็สามารถออกคนเดียวได้นะครับเอกสารก็ง่ายๆครับบัตรประชาชนนะครับสำเนาทะเบียนบ้านนะครับ สลิปเงินเดือนนะครับสามเดือนล่าสุดหรือว่า หนังสือรับรองเงินเดือนนะครับแล้วก็ statement ธนาคารย้อนหลังหกเดือนนะครับหรือว่าถ้าคุณรับเป็นเงินสดนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับก็เอาหนังสือรับรองมาดูกันนะครับหรือว่าคุณทำอาชีพอื่นๆนะครับค้าขายรับเหมาหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับลองโทรมาคุยมาสอบถาม ทักคุยกันปรึกษาได้ครับ สอบถามฟรีนะครับนะ สวัสดีทุกท่านนะครับที่เข้ามาใหม่นะครับคุณบัวสานะครับคุณแอนนะครับคุณตองตองนะครับสวัสดีครับ นะวันนี้เราพาดูรถ มิตซูบิชินะครับนะเป็นรถอีโคคาร์ทั้งคู่นะครับ เครื่องยนต์ หนึ่งพันสองร้อย ซีซีนะครับ ประหยัดนะครับนะ กับยุคนี้นะครับยุคโควิดนะครับก็ผ่อนถูกๆผ่อนเบาๆนะครับจะได้ไม่เจ็บตัวนะครับนะ แล้วก็น้ำมันนะครับก็ไม่ต้องเติมกันบ่อยนะครับเพราะก็เป็นรถอีโคคาร์นะครับนะก็ประหยัดนะครับ ถังหนึ่งก็วิ่งได้โอ้ ไปไกลอยู่นะครับนะ อ่าก็ออกรถกับเรานะครับก็ฟรีนะครับค่าจัดค่าโอนนะครับ ต่อภาษีพรบนะครับแล้วก็รถ เอ่อด้วยราคานะครับเราจัดให้นะครับเป็นฟรีนะครับประกันภัยนะครับชั้นสองบวกนะครับนะ ชนเขาชนเรานะครับมีคู่กรณีเคลมได้นะครับ อ่านะ ก็คร่าวๆก็ฝากกันไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับรถอีโคคาร์นะครับสองคันนี้นะครับ ผ่อน ห้าพัน ปลายๆนะครับนะ ใครชอบแบบไหนถูกใจแบบไหนก็ลองมาดูมาชมกันครับเปิดทำการทุกวันนะครับเก้าโมงเช้านะครับ ถึง หกโมงเย็นนิดๆนะครับนะ ลองมาดูมาชมกันครับ แล้วก็สำหรับท่านที่ไม่ทราบนะครับหรือว่าเข้ามาใหม่นะครับหรือว่าเพิ่งดูครั้งแรกนะครับก็ย้ำกันอีกครั้งนึงนะครับเรา คิงคองบิ๊กคาร์นะครับจำหน่ายรถยนต์มือสองนะครับ ตั้งอยู่ที่ถนนเอกชัยนะครับมุ่งหน้าเข้าสู่ตัวเมือง สมุทรสาครนะครับหรือว่ามหาชัยนั่นเองนะครับ อยู่ติดกับห้างแมคโครนะครับเห็นไหมครับป้ายสีแดงๆนะครับนะ เห็นแมคโครก็เห็นเรานะครับเพราะอยู่ติดรั้วเดียวกันเลยนะครับ นี่นะครับนะ ก็โอเคนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ขอฝากกันไว้ด้วยนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับหรือว่าแนะนำเพื่อนแนะนำญาติ มาดูมาชมมาซื้อกันก็ได้นะครับนะทางร้านเรานะครับ ให้ค่าแนะนำด้วยนะครับสำหรับ คนที่พาลูกค้ามาดูรถมาซื้อรถนะครับจัดผ่านนะครับรับรถรับเงินไปเลยนะครับนะสำหรับค่าแนะนำนะครับ อ่าโอเคนะครับวันนี้ก็ขอฝากกันไว้เท่านี้แล้วกันนะครับสำหรับ การเข้ามาดูมาชมกันนะครับขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามานะครับ ไว้พบกันใหม่นะครับวันพฤหัสหน้านะครับ ก็เดี๋ยววันนี้นะครับก็ขอลากันไปก่อนแล้วกันนะครับขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับสวัสดีครับ